สดในช่อที่หนึ่ง ในช่อที่สอง ก็จะได้อัญเชิญขึ้นในช่อที่สองสุดโอกาสที่บนพระคุณเจ้า เจริญชัยมงคลคาถา
ชยันโต โพธิยาโมเลสา ยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโห ติชยันตุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเจเกสามาพุทธานังยาราปะโต ปะโม ทติสุนัข ตังสุมัง สุปาปาทังสุ ติทังสุขโนสุมโห โตจัสสิตังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทากินา ปะทากินานิกาวานาปัตตะเท ปะทากิเน
ในช่อที่สอง ก็อัญเชิญขึ้น สู่ยอดอุโบสถ เป็นช่อที่สอง จากคณะเจ้าภาพคุณพระสุดาสุนทรบัณฑิต คุณสมบัติสุนทรบัณฑิตคุณพรพิมลสุนทรบัณฑิต คุณอารุณรอด